สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างกิจนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว เจ้าตัว ตะกร้า ของ ยามาฮ่า รุ่นฟินนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวกันลาย ของรุ่นฟินนะครับ ว่ามีความ แข็งแรงทนทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมีลักษณะยังไงบ้าง เดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตะกร้า ของแท้จากทาง ยามาฮ่า เลยนะครับ ตัวนี้ อาจจะมีความ พิเศษหน่อยก็คือจะมีความแข็งแรงและทนทานกว่า ของทั่วไปข้างนอกนะครับ ตัวนี้ช่างกิจการันตีได้ ส่วนลักษณะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้ สังเกตได้ว่า มันจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะเน้นมีความแข็งแรง สิ่งที่ให้ไปนะครับ ที่อยู่ในตัวตะกร้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว ตัวนี้เป็นคู่มือ ในการใส่ในการประกอบอของตัวตะกร้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้ทั้งหมดสามตัว ก็คือจะมีตัวบูทตัวยางรองด้วย เพื่อนๆ ซื้อไปเพื่อนๆต้องอไปถอดน็อตตัวด้านหน้าออกทั้งหมดสามตัวนะครับ ด้านล่างสองตัว ส่วนตัวด้านบนเพื่อนๆต้องใช้ตัวเบอร์สิบเป็นตัวจับ ถึงจะสามารถขันออกได้นะครับ ส่วนด้านล่างสามารถขันได้เลยนะครับอันนี้บอกสำหรับเพื่อนๆที่ ตอนซื้อไปไม่ได้ใส่ตะกร้านะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากใส่ บอกวิธีเพื่อนๆอาจจะขันไปแล้วมันไม่ออกก็ได้นะครับจริงๆมันมีเบอร์สิบอยู่ข้างล่างเพียงตัวเดียวตัวบน ส่วนตัวล่างก็ขันออกได้ปกติ ส่วนที่ให้ไปก็จะมีตัวบูทรองสามตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตยาว เพื่อนๆก็เอาตัวนี้ใส่แทน ตัวเก่าได้เลยนะครับน็อตเก่าก็เก็บไว้นะครับ ตัวนี้วิธีใส่ ก็จะมีบอกไปในรายละเอียดในนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่เองได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อรถแล้วยังไม่ได้ใส่ตะกร้ากับตัวกันลายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกันลายเฉพาะรุ่นเป็นของรุ่นฟินโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้จะมี สัญลักษณ์เอ่ยมีโลโก้คำว่าฟินอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงและทนทานนะครับตัวนี้การันตีได้ การันตีได้จากทาง ยามาฮ่า นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้ ยามาฮ่า เลยนะครับ คือช่างกิจต้องบอกก่อนว่าของที่จะขายใน จะขายในโชว์รูมของทาง ยามาฮ่า นี่คือทุกอย่างต้องมีมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่จะขายของ ไม่ดีให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ ตัวกันลายตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้อง ต้องถอดน็อตตัวล่างซ้ายขวาออก ตัวนั้นใส่ตัวใส่อ่าน็อตตัวเดิมนะครับ ส่วนตัวบน ตัวนี้นะครับ ตัวบนที่ยึดกับตัวคอ เพื่อนๆต้องใช้น็อตอ่าแล้วก็จะมียางจะมีบูทรองตัวนี้ให้ แล้วก็จะมีน็อตยาวนะครับ เพื่อนๆต้องเอาตัวนี้ใส่แทน ส่วนตัวล่างสองตัวก็ใส่ตัวเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัวยางรองกันรอยตรงนี้นะครับ อ่าสองอันเพื่อนๆก็เอาใส่ตรงขาซ้ายขวาสองข้างแบบนี้นะครับ วิธีการใส่ ก็จะมีตัวนี้ก็จะมีคู่มือให้ไปในถุงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวิธีการ อ่าขั้นตอนการใส่การถอดต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีบอกนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนๆใส่ไม่เป็น อ่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ ตอนซื้ออาจจะยังไม่ได้ใส่ตัวตะกร้ากับตัวกันลายไปนะครับ เผื่อเปลี่ยนใจอยากใส่ก็สามารถอ่าสั่ง ไปใส่เองที่บ้านได้นะครับ หรือเพื่อนๆอยากอ่าได้ ก็สามารถ add ไลน์ช่างกิจแล้วก็ บอกช่างกิจได้นะครับ ว่าอยากได้ตะกร้าเดี๋ยวช่างกิจจะทำการ ดำเนินการแก้ส่งให้นะครับ รับรองว่าได้ของแน่นอนและเป็นของแท้แน่นอนจากทางยามาฮ่าครับ ตัวนี้ครับรับประกัน เป็นของแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวตัว ตัวถุงใส่เขาก็จะมีตัวอ่าเรียกว่า เป็นบาร์โค้ดของทางยามาฮ่าแบบนี้นะครับ ส่งมาให้เพื่อนๆที่บ้าน สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถ อ่าสั่งซื้อกับช่างกิจได้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ทักมาบอกได้ว่าอยากได้ตะกร้า มีพร้อมส่งครับของแท้แน่นอน รับประกันการันตีลูกค้าได้ของแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ